รายงานผลการดำเนินงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนที่ หนึ่ง การรายงานข้อมูลการดำเนินงานในระบบออนไลน์ที่ บิ๊ก สองศูนย์สองศูนย์ ดอท นวมินทร์ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่ง รายงานการปฏิบัติงาน การส่งเสริมศักยภาพ การเป็นผู้ประกอบการอาชีวศึกษา หนึ่ง ข้อมูลของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา สอง ข้อมูลงบประมาณที่ได้รับ สาม ข้อมูลผู้เข้าอบรมเพื่อส่งเสริมศักยภาพการเป็นผู้ประกอบการ สี่ ข้อมูลธุรกิจที่ได้ดำเนินการหลังจากได้รับการส่งเสริมศักยภาพการเป็นผู้ประกอบการแล้ว ห้า ข้อมูลธุรกิจที่ได้ดำเนินการต่อเนื่องจากปีก่อน หก ข้อมูลธุรกิจของผู้สำเร็จการศึกษาที่ผ่านกระบวนการบ่มเพาะ ผู้บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาที่สามารถดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืน ส่วนที่สอง เอกสารหลักฐานร่องรอยการดำเนินงาน ตอนที่หนึ่ง ศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ตัวบ่งชี้ที่หนึ่ง สำนักงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา หนึ่ง มีสำนักงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาที่ตั้งอยู่ในทำเลที่เหมาะสมเป็นสัดส่วนและสามารถติดต่อได้สะดวก สอง มีป้ายสำนักงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาที่ถาวรและมีรายละเอียดครบถ้วนตามแบบที่กำหนด สาม มีแผนภูมิตามโครงสร้างการบริหารงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาที่มีรูปภาพ ตำแหน่งที่รับผิดชอบ ติดแสดงไว้อย่างชัดเจน สี่ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานครบถ้วนตามโครงสร้างศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ระบุหน้าที่ปฏิบัติงานในปีการศึกษาที่ได้รับการประเมิน ห้า มีความพร้อมด้านวัสดุอุปกรณ์ครุภัณฑ์ พื้นที่บริการให้คำปรึกษา มุมวิชาการในการให้บริการของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ตัวบ่งชี้ที่สอง การบริหารงานของหัวหน้างานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา หนึ่ง มีแผนการปฏิบัติงานประจำปีของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ซึ่งจัดทำเป็นรูปเล่มและได้รับการอนุมัติจากผู้อำนวยการสถานศึกษาแล้ว สอง มีปฏิทินการปฏิบัติงานประจำปีของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาแสดงไว้ในศูนย์บ่มเพาะอย่างชัดเจน สาม มีรายงานสรุปผลการดำเนินงานนำเสนอผู้บริหารโดยหัวหน้างานศูนย์บ่มเพาะประกอบด้วย แผนปฏิบัติงาน สรุปผลการดำเนินงาน การดำเนินธุรกิจของผู้เรียน รายการนิเทศ และสรุปผลการใช้ศูนย์บ่มเพาะเป็นแหล่งการเรียนรู้ สี่ มีการเผยแพร่ผลการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาโดยช่องทางที่หลากหลายจำนวนไม่น้อยกว่า สาม ช่องทาง ห้า มีการประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ตัวบ่งชี้ที่สาม การสนับสนุนของผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษามีการกำหนดการพัฒนาศักยภาพ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา และผู้เรียนไว้ในมาตรฐานการอาชีวศึกษาของสถานศึกษา สอง ผู้บริหารสถานศึกษามีการกำหนดโครงการพัฒนาศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาและผู้เรียนไว้ในแผนพัฒนาสถานศึกษาหรือแผนปฏิบัติราชการประจำปี สาม ผู้บริหารสถานศึกษามีการประชุมชี้แจงครูและบุคลากรทางการศึกษาเกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา โดยมีหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการประชุมครบถ้วน สี่ ผู้บริหารสถานศึกษาสนับสนุนในการส่งแผนธุรกิจเข้าร่วมการประกวด หรือแข่งขันทักษะในเวทีต่างๆ ทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาค ระดับชาติ ของปีการศึกษาที่ได้มีการประเมิน โดยมีหลักฐานหนังสือนำส่ง ใบสมัคร รูปภาพ เกียรติบัตร รางวัล และอื่นๆ ห้า ผู้บริหารสถานศึกษาสนับสนุนให้มีการรวบรวมข้อมูลผู้เรียนที่ผ่านการบ่มเพาะและสำเร็จการศึกษาแล้วที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ซึ่งข้อมูลประกอบด้วย รายชื่อผู้ประกอบการ ลักษณะธุรกิจ สถานที่ตั้ง รูปภาพ มีการเผยแพร่ข้อมูลทางเว็บไซต์สถานศึกษา ตอนที่สอง การดำเนินการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนและครูที่ปรึกษาธุรกิจ หรือครูที่เกี่ยวข้องในสถานศึกษาอาชีวศึกษา ตัวบ่งชี้ที่หนึ่ง การพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการฝึกอบรม หนึ่ง มีโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการฝึกอบรม การสร้างจิตสำนึกในการเป็นผู้ประกอบการและการเขียนแผนธุรกิจที่ผู้บริหารได้อนุมัติแล้ว สอง มีคำสั่งคณะกรรมการดำเนินการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการฝึกอบรม สาม มีการประชุมและหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการประชุมครบถ้วน สี่ มีหนังสือเชิญวิทยากร หนังสือขอบคุณ ห้า มีการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานเพื่อสร้างความตระหนักในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน หก มีหลักฐานการจัดอบรมตามโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน เจ็ด มีหลักฐานการเข้ารับการฝึกอบรมตามโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน แปด มีแผนธุรกิจจากการฝึกอบรมตามโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน เก้า มีเครื่องมือในการประเมินความพึงพอใจ การพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ด้านการฝึกอบรม สร้างจิตสำนึกในการเป็นผู้ประกอบการ และการเขียนแผนธุรกิจ สิบ มีรายงานสรุปผลการดำเนินงาน โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน เป็นรูปเล่มตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ ตัวบ่งชี้ที่สอง การพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ด้านการศึกษาดูงานที่สอดคล้องกับธุรกิจ หนึ่ง มีโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ด้านการศึกษาดูงานที่ผู้บริหารได้อนุมัติแล้ว และมีคำสั่งแต่งตั้ง คณะกรรมการดำเนินการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการศึกษาดูงาน สอง มีหลักฐานการติดต่อประสานงานเพื่อเข้าศึกษาดูงานที่สอดคล้องกับธุรกิจประกอบด้วย หนังสือขออนุญาตเข้าศึกษาดูงาน บันทึกข้อความ หนังสือขออนุญาตนำผู้เรียนไปดูงาน หนังสือตอบรับจากสถานประกอบการ หรือหนังสือขอบคุณสถานประกอบการที่ให้ความอนุเคราะห์ สาม มีหลักฐานการเข้าศึกษาดูงาน ประกอบด้วย ลายมือชื่อผู้เข้าศึกษาดูงาน รูปภาพกิจกรรม และบันทึกความรู้ที่ได้รับจากการศึกษาดูงานของผู้ศึกษาดูงาน สี่ มีเครื่องมือในการประเมินความพึงพอใจ การดำเนินงานศึกษาดูงานที่ชัดเจน ห้า มีการรายงานสรุปผลการดำเนินงาน โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ด้านการศึกษาดูงาน ตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ เป็นรูปเล่ม ตัวบ่งชี้ที่ สาม การประเมินคุณภาพและความเป็นไปได้ของแผนธุรกิจ หนึ่ง มีหนังสือเชิญบุคลากรภายนอกไม่น้อยกว่า สอง คน และภายในสถานศึกษาไม่น้อยกว่า หนึ่ง คน เพื่อร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินคัดเลือกแผนธุรกิจ สอง มีการดำเนินการประเมินคัดเลือกแผนธุรกิจ โดยพิจารณาจากใบลงชื่อปฏิบัติงานของคณะกรรมการและผู้นำเสนอแผนธุรกิจ พร้อมรูปภาพการประเมินความพึงพอใจ สาม มีเกณฑ์การประเมินแผนธุรกิจที่ชัดเจน สี่ มีร่องรอยการให้คะแนนการประเมินแผนธุรกิจ จำนวนแผนธุรกิจที่มีความเป็นไปได้จำนวน สาม ธุรกิจ ตัวบ่งชี้ที่ สี่ การส่งเสริมการประกอบธุรกิจ สรุปโครงการใหม่ แผนธุรกิจ Secret Aroma Candle งบประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท แผนธุรกิจ Honey Lemon ไอ ที งบประมาณ สามพัน บาท แผนธุรกิจ Invention Steel งบประมาณ สามพันห้าร้อย บาท สรุปโครงการเดิม แผนธุรกิจ ร้านถ่ายเอกสารและเครื่องเขียน งบประมาณ สองพัน บาท ตัวบ่งชี้ที่ ห้า การดำเนินงานตามแผนธุรกิจใหม่ ธุรกิจเทียนหอม Secret Aroma Candle ธุรกิจ Honey Lemon ไอ ที ธุรกิจ Invention Steel ตัวบ่งชี้ที่ หก การดำเนินงานตามแผนธุรกิจเดิม หรือต่อยอดธุรกิจเดิม ธุรกิจ ร้านถ่ายเอกสารและเครื่องเขียน ตัวบ่งชี้ที่ เจ็ด การใช้ธุรกิจในสถานศึกษาเป็นแหล่งการเรียนรู้และการพัฒนาศักยภาพครูที่ปรึกษาธุรกิจและครูที่เกี่ยวข้อง ตอนที่ สาม ผลสัมฤทธิ์ของการบ่มเพาะผู้เรียนและการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ของการบ่มเพาะผู้เรียนและการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา และนี่คือผู้เรียนที่สำเร็จการศึกษาและได้นำธุรกิจไปพัฒนาและต่อยอดจนกลายเป็นศูนย์กระจายสินค้ารายใหญ่ของภาคกลาง สนุกกี้ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี จะปฏิบัติตามนโยบายให้เกิดผู้ประกอบการรายใหม่เพิ่มมากขึ้น เพื่อเป็นรากฐานสำคัญทางเศรษฐกิจ อันนำไปสู่การพัฒนาด้านต่างๆของประเทศ โดยเร่งรัดการดำเนินการทั้งในองค์กรและนอกองค์กรของรัฐและเอกชน เพื่อขับเคลื่อนนโยบายให้เป็นรูปธรรม ให้มีความเป็นไปได้ในการต่อยอดสู่เชิงพาณิชย์อย่างมีประสิทธิภาพและเต็มรูปแบบ เรามุ่งมั่นที่จะสร้างและพัฒนาคนในศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี ให้เกิดผลสูงสุดต่อวิทยาลัยและสังคมต่อไป ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณคณะกรรมการผู้ประเมินศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา
คณะกรรมการผู้ประเมินศูนย์บ่มเพาะ ผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ